สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี วันนี้จะออกมานำเสนอโครงงานเรื่องปั๊มน้ำแรงสูงนะครับ มีสมาชิกด้วยกัน3คนประกอบไปด้วย 1. นายกฤษฎี รุ่งวิสัย
สวัสดีครับ
2. นายปรัชญาป้อมตะขบ
สวัสดีครับ
และผมนายจิรายุบอนสวัสดีครับ ลำดับต่อไปจะให้นายปรัชญาป้อมตะขบออกมาอธิบายการทำงานของปั๊มน้ำแรงสูงให้ฟังครับ
ครับปั๊มน้ำตัวนี้ใช้ ไฟแรงดันอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ โดยการใช้เบรกเกอร์ในการควบคุมใช้งานไฟฟ้าครับ มอเตอร์ตัวนี้เราใช้อยู่ที่ 1 แรงม้าครับ ปั๊มตัวนี้ สามารถรอบจัดได้ที่ 1,200 ถึง 1,400 ครับ แล้วก็เปิดการใช้งานโดยการเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ให้มอเตอร์ทำงาน แล้วก็จะปรับแรงดันอยู่ที่ 25 บาร์นะครับ นี่คือตัวปรับนะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว เพื่อทำการใช้งาน แล้วก็ถือปืนขึ้นมาครับ นี่คือการกดสวิตช์ ปล่อยน้ำออกมานะครับ ตามแรงดันที่เราต้องการครับ นี่ควบคุมหัวครับ แรงดันหัวบานหัว แหลมครับ สายเรานี้ยาวอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ไม่ได้ไกลมากครับ ต่อไปนี้ให้นายกสิทธิ์ สรุปผลครับ
สรุปผลนะครับคือเครื่องนี้นะครับสามารถ ใช้ในการล้างรถนะครับล้างแอร์รดน้ำต้นไม้ได้นะครับเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ และสามารถให้รุ่นน้องใช้ล้างแอร์นะครับในวิชาเครื่องปรับอากาศได้ครับ ผมขอจบการ รายงานเครื่องปั๊มน้ำแรงสูงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ